สวัสดีครับพบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งต้องบอกว่าเดือดตั้งแต่ยังไม่ได้ทำการแข่งขันเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างหลายอย่างสำหรับทีมที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับคือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าทีมมันน้อยๆก็อาจจะใช้ใช้ก็คือมีทีมอื่นมาขอร่วมมาขอแจมก็ก็เข้ามาได้มันอาจจะดูแบบหย่อนหย่อนยานไปนิดนึงแต่ว่ามันมีความสำคัญมากขึ้นนะครับดังนั้นเขาจะมีหลักการคัดเลือกหรืออะไรที่เปลี่ยนไป ก็มันจะเป็นอย่างนี้ประจำนะครับก็คือการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยพูดง่ายๆว่าสิ้นความสำคัญแล้วก็สิ้นมนต์ขลังไปทีมบางทีก็เข้าร่วมมาสักสิบสองทีมก็ต้องแบ่งกันกลุ่มละสามหรือตอนแรกเนี่ยมีสิบหกแล้วก็ไปมาถอนเหลือสิบสี่อะไรแบบนี้มันก็แบ่งกันยาก ก็กลายเป็นประมาณนี้ไปแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าน้ำหนักคะแนนหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้มันดูมีความสำคัญมากขึ้นและที่สำคัญเลยก็คือเวลาเขาจับสายแล้วก็เอาทีมเข้ากลุ่มเนี่ยเขาจะเอาอันดับอันดับของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียก่อนหน้านี้อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับให้ดูสากลแล้วก็อิงตามอันดับโลกก็คือ จะใช้อันดับโลกแล้วก็มาเรียงกันแล้วก็มีการ จัดกันซึ่งอันนี้ต้องดูนะครับว่าเปลี่ยนเกณฑ์จะเปลี่ยนมากน้อยแค่ไหนคือพออิงแบบนี้จะมีการจับโถแบบชิงแชมป์โลกหรือเปล่าอ่าหรือเอาเรียงตามอันดับแล้วก็วางวางวางเลยไม่ไม่ได้ใช้อันดับของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแล้วน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเกณฑ์การแข่งขันของชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็มีการคัดเลือกกันด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็ได้สิทธิ์ไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเราเป็นแชมป์เก่านะครับขณะที่จีนเป็นเจ้าภาพก็อ่านั่นแหละครับผมน่ากลัวเลยทีเดียวเขาจะเป็นทีมวางด้วยเรื่องของเรื่องก็คือเพราะว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะให้ความสำคัญมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีเรตติ้งที่มากขึ้นจากที่ก่อนหน้านี้ดูปล่อยปละละเลยคือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเมื่อเมื่อก่อน เอฟ ไอ วี บี ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นหัวธุรกิจมากนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นอันนู้นเป็นอันนี้ทำให้รายการบางรายการคนไม่สนใจแต่พอ Volleyball World เข้ามาช่วยบริหารเนี่ยโอ้โหจะเอาเรตติ้งอย่างเดียวเลยให้มีความสำคัญแล้วเก็บแต่ละชาติเนี่ยก็ต้องสู้กันแหลกเลยแน่นอนนะครับว่ามันก็ดีมีความสนุกมากขึ้นแล้วทุกทีมก็น่าจะจัดชุดใหญ่มาเลยนะครับ ส่วนที่สำคัญเลยก็อย่างที่บอกนะครับว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพแล้วก็อันดับหนึ่งก็คือแชมป์เนี่ยจะได้ไปโอลิมปิกส่วนหนึ่ง สอง สาม สามทีมเนี่ยก็จะได้ไปชิงแชมป์โลก ดังนั้นนะครับแต่ละทีมเนี่ยก็ต้องใส่กันเต็มที่อย่างการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่โคราชที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม อ่ะก็จริงๆสำคัญนะครับเพราะก็เอา หนึ่ง สอง สาม ไปชิงแชมป์โลกแต่ดูแล้วมันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ายังไงแล้วการแข่งขันชิงแชมป์โลกเนี่ยทีมที่อยู่อันดับต้นๆของโลกเขาก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่สมมติว่าไม่ได้ไปชิงแชมป์โลกในรอบนี้อะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็ดูเดี๋ยวก็ได้ในอันดับโลกที่ดีที่สุดเพราะชิงแชมป์โลกเนี่ยเขาจะใช้ทีมเยอะอย่างไทยเนี่ยสมมติว่าสองปีก่อนไม่ได้ชิงแชมป์เอเชียก็ยังไงเดี๋ยวได้ไปตามอันดับโลกอยู่แล้วแต่เรื่องของเรื่องเขาเพิ่มความสำคัญคือแชมป์ แชมป์เนี่ยได้ไปโอลิมปิกนี่นะครับซึ่งทำให้จีนญี่ปุ่นแล้วก็แน่นอนนะครับปกติสองทีมนี้ ไม่ค่อยส่งชุดใหญ่มาจัดเต็มแน่ๆ แย่งกันแน่นอนนะครับ ในแง่ของธุรกิจแน่นอนนะครับว่ามันดีเพราะว่านักกีฬาจะจัดตัวจริงมากันเลยแล้วทำให้ทีมทำให้การแข่งขันมีความน่าสนใจสปอนเซอร์ก็จะเข้าเรตติ้งก็จะดีสมมติชาติไหนไม่มีถ่ายทอดสดก็ดู วี บี ที วี เอาแต่ถ้าชาติไหนมีทีวีซื้อลิขสิทธิ์ไปถ่ายทอดสดนั่นแหละผมก็ดูได้ตามนั้นสปอนเซอร์ของแต่ละชาติก็น่าจะเข้าเยอะของไทยก็น่าจะมีนะครับรอบนี้ก็คือปกติก็มีแหละแต่ว่า รอบนี้แน่นอนว่าอาจจะมีแย่งกัน แย่งกันซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดก็ได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการให้ความสำคัญ เอ วี ซี Nations Cup นะครับเวียดนามเนี่ยซึ่งได้แชมป์ก็จะได้เข้ามาแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเป็นที่เรียบร้อย คือมองในแง่ความมันเกมมันก็จะมันแล้วก็สนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่ามองในแง่ของร่างกายนักกีฬาเนี่ยก็คืออ่าอย่างเราเนี่ยเราจัดเต็มอยู่แล้วแต่คราวนี้ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเขาก็หลีกเลี่ยงที่จะพักไม่ได้แล้วปกติก็รายการแบบนี้เขาก็คือแฟนวอลเลย์บอลก็จะบอกนะครับโอ้ยรายการพวกนี้ ทางญี่ปุ่นกับจีนเขาบริหารทีมดีเขาไม่เอาตัวจริงมาสบายๆอะไรอย่างนี้แต่เราก็ใช้แต่คือเราทีมไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อย่างเขาเราก็ต้องใช้ซึ่งคราวนี้รอบนี้ความสำคัญมากขึ้น ญี่ปุ่นกับจีนก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องใช้ชุดใหญ่ชุดเต็มเวียดนามเนี่ยก็ถ้าไม่มีบิ๊กเวียนไม่รู้ว่าจะขาลงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับอาการมันชัดเจนเลยว่าเจนที่ทันทุยเนี่ยก็เกมรับดีนะครับแต่เกมลุกไม่ถึงกับคมมาก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าต้องดูการจัดสายว่าอะไรมันยังไงพอดูแล้วอันนี้ผมวิเคราะห์เองนะครับว่าถ้าใช้เกณฑ์ของเหมือนเป็นการคัด คัดโอลิมปิกนะครับหรือชิงแชมป์โลกหรืออะไรประมาณนี้มันก็น่าจะเป็นการซีดทีมก็คือ เรียงตามกระดูกงูก็จริงเรียงตามเรียงเรียงแบบงูเลื้อยนะครับเรียงคดไปคดมาแต่ว่าอาจจะมีการแบ่งโถเป็นโถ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 อะไรแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปคือถ้ามันตามอันดับโลกสมมุติว่าได้ทีมมาครบนะครับแล้วก็เรียงตามอันดับโลกเลยแบบงูเลื้อยอะไรแบบนี้ก็อาจจะรู้ว่าทีมไหนเป็นทีมไหนเจออะไรแต่ถ้าเกิดว่า เกณฑ์มันเปลี่ยนไปแบบเหมือนการแข่งขันชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิกเลยเนี่ยก็จะมีการแบ่งโถกันด้วยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องมาดูว่าใครเจอใครบ้างอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเอาตามนี้เนี่ย แน่นอนนะครับว่าอย่างที่ชัดเจนเลยพวกทีมวางของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเป็นจีนก่อนอ่าแล้วก็ญี่ปุ่นจากนั้นก็จะเป็นไทยแล้วก็เวียดนามตามนี้นะครับซึ่ง ก็น่าสนใจเพราะว่า ไทยเนี่ยถ้าเข้ารอบต่อไปก็จะเจอจีน จะได้ชนจีนซึ่งถามว่าจีนน่ากลัวไหมก็เขาเป็นทีมวัยรุ่นนะครับอาจจะ ดูเหมือนกับว่าเอ้ยประมาทเอ้ยดูแล้วเราสู้ได้ก็สู้ได้จริงส่วนหนึ่งเพราะว่ายังไงซักความน่ากลัวของทางจีนชุดนี้อาจจะไม่เท่าชุดของจูถิงแน่นอนนะครับที่สำคัญก็คือดูลักษณะค่านิยมของจีนแล้วจะไม่ใช่นักกีฬาที่ไปเล่นต่างประเทศ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะพยายามดึงจูถิงมาแต่ว่า ก็ไม่รู้นะครับว่ายังไงสำหรับชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไม่น่าจะมาแน่ๆเลยแล้วก็หยวนซิงเย่ก็ไม่น่าจะมา ก็คือถ้าตามนี้นะครับ ก็จะเหลือแค่หลีอิงอิงซึ่งหลีอิงอิงณตอนนั้นคงจะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นแล้วนะครับอาจจะแบบกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนว่าจะน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับเด็กเขาก็ประสบการณ์น่าจะได้มากขึ้นคือรายการนี้จะหลัง วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก แน่นอนนะครับว่าเขาก็จะดูน่ากลัวขึ้นแต่เราเนี่ยก็น่าจะ full team แล้วก็เกมดีขึ้นเอาเป็นว่าก็น่ากลัวน้อยลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ จีนก็อยู่ประมาณนี้ตกมาส่วนญี่ปุ่นเนี่ยก็ดีขึ้นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราสู้ญี่ปุ่นไม่ได้เพราะว่าสองครั้งที่เจอกันเนี่ยครั้งแรกเราแพ้สองต่อสามที่บ้านเขานะครับครั้งที่สองเราแพ้สามเซตรวดแต่ว่าแพ้แบบมีทรงไม่ได้แย่เลย ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสลุ้นเหมือนกันที่จะได้สู้กันแบบสนุกเพียงแต่ว่าการเจอจีนเจ้าบ้านเนี่ยก็น่าจะยากสักนิดนึงแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือคาซัคสถานและก็เกาหลีใต้นะครับจะไปตกอยู่กลุ่มไหน หากดูจากที่คุณปรีชาชาญโพสต์ไว้นะครับ อันดับโลกตามนี้เลย ก็คืออันดับโลกของทีมจากเอเชียหากเรียงกันเรียงกันนะครับ จีนอ่าญี่ปุ่นจะมีอันดับโลกดีสุดก็เป็นอันดับหนึ่งของเอเชียสองจีนสามไทยสี่เวียดนามห้าคาซัคสถาน หกไต้หวันเจ็ดเกาหลีใต้แปดฟิลิปปินส์เก้าอิหร่านสิบอินเดียสิบเอ็ดสิงคโปร์สิบสองอินโดนีเซียสิบสามนิวซีแลนด์สิบสี่ออสเตรเลียแล้วก็ไล่เรียงกันไป ซึ่ง สิ่งที่น่าสนใจก็คือถ้าสมมติว่าทีมวางวางกันตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ วางตามแบบงูเลื้อยเลยเนี่ยหมายความว่าคาซัคสถานจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามอยู่กลุ่มเดียวกับเวียดนามนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีการจับโถกันเนี่ยคาซัคสถานอาจจะไปตกอยู่กลุ่มไทยก็ได้หรือจีนหรือว่าอะไรก็ได้แต่ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยนะครับน่าสนใจ อ่า นี่นะครับห้า หก เจ็ด แปดถ้า ถ้าเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็จะไป ตกอยู่กลุ่มทางญี่ปุ่น เพราะญี่ปุ่นจะเป็นทีมวางจะอยู่กลุ่ม บี นะครับ ถ้างูเลื้อยเนี่ยแต่ถ้าเกิดแบ่งจับโถกันก็ สลับไปสลับมาซึ่งก็ไม่สำคัญอยู่แล้วนะครับสำหรับอันดับทีม ที่ไล่ๆลงมาเนี่ยเชื่อว่าทีมที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็คงจะเก็บได้เว้นแต่ว่า ใครเจอคาซัคสถานแล้วก็เกาหลีใต้ต้องดูว่าประมาณไหน รวมไปถึงไต้หวันนะครับที่เขาก็เอาตัวระดับน่าจะมีตัวระดับดาวรุ่งดาวรุ่งจากรุ่นยูมาช่วยด้วย ดังนั้นก็ประมาทไม่ได้นะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือ ทีมก็คือการทัวร์นาเมนต์ของชิงแชมป์เอเชียอาจจะ ไม่ได้ระดับชิงแชมป์โลกหรือโอลิมปิกดังนั้นถ้าไม่มีการ seed นะครับก็คือไม่มีการแบ่งโถหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นงูเลื้อยซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้างูเลื้อยจะเป็นยังไง แต่ว่าก็เอาสั้นๆแค่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่แน่นอนนะตอนนี้มีสี่ทีมนะครับที่เข้าแล้วก็คือ ทาง จีนเจ้าภาพ แล้วก็มีไทยเวียดนามรวมไปถึงไต้หวันที่ได้รองแชมป์โซนของทางตะวันออกเขาก็เลื่อนขึ้นมาแทนจีนเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพอยู่แล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ